รักครั้งนี้เขารักเราจริงหรือรักเพราะเหงาเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกัน การพยากรณ์นะคะเพื่อนๆจะเชื่อมโยงแบบ โหราศาสตร์ไทยหรือว่าโหราศาสตร์ตะวันตกก็ได้นะคะลัคนาราศีเกิดกวางใส่ไว้ให้ภายใต้คลิปนี้แล้วใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ เรามาเปิดไพ่กันนะรักครั้งนี้เขารักจริงหรือรักเพราะแค่เหงา ขอเปิดเป็นความคิดของเขานะคะว่าเขาคิดยังไงกับธาตุดิน เขาคิดยังไงกับธาตุดินในตอนนี้ คิดยังไงกับธาตุดิน หกดาบ เจ็ดไม้เท้า สิ่งที่เขาคิดกับธาตุดินเหรอ เด็กดาบ เด็กถ้วย แปดถ้วย สิ่งที่เขาคิดกับคุณก็คือ การที่เขาจะเอาชนะใจคุณมันยากมากเลย เขามองว่าธาตุดินคุณเป็นคนที่เข้าถึงยากมาก เขา ไม่สามารถเข้าใจอะไรง่ายๆ ด้วยพฤติกรรมนิ่งๆเงียบๆของคุณนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเดาอะไรไม่ได้ จากความเงียบนั้นน่ะ เหมือนเขาเองก็พยายามที่จะเข้าหาคุณนะ แต่ธาตุดินคุณตั้งกำแพงกับเขาเยอะเกินไป บางทีเขาก็รู้สึกท้อในการที่จะพยายามไปต่อกับคุณเหมือนกัน แต่เขาก็แอบมีความหวังว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถเอาชนะใจคุณได้นั่นแหละ เขาก็จะอยู่ตรงเนี้ยทำทุกอย่างให้มันถึงที่สุดก่อนนะคะ จนกว่าเขา จะรู้ตัวเองว่าโอเค ถ้าคุณไม่ได้ยินดีต้อนรับเขาเข้ามาในชีวิตขนาดนั้นน่ะ เขาก็จำเป็นจะต้องถอยไปนะคะ ด้วยไพ่แปดถ้วยใบนี้ เด็กดาบเนี่ยมาพูดถึง เขามี energy นะที่จะเข้าหาคุณก่อนอยู่แล้วนะคะ เนี่ยมีความหวังดี อยากจะเติมเต็มเข้ามาในชีวิตคุณ แต่เขาก็อาจจะไม่รู้หรอกว่าการเติมเต็มนั้นที่เขาพยายามจะเข้ามามันจะกลายเป็นการล้ำเส้นในชีวิตคุณมากเกินไปไหม เด็กถ้วยเขาคิดยังไงกับคุณอะ แปดไม้เท้าก็เขาชอบคุณไง เขาก็อยากจะเข้าหาคุณ นะคะ แต่คือธาตุดินคุณ ไม่ action อะไรกับเขาเลยอะ คุณรับทุกอย่างในสิ่งที่เขาเป็นฝ่ายให้นะคะ แต่คุณไม่แสดงออกหรือไม่ได้มีคอมเมนต์ในสิ่งที่เขาทำอะค่ะ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เขาท้อได้เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าคุณยังอยากให้เขาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ บางทีเราอาจจะต้อง action กลับไปโดยการแสดงออกถึงน้ำใจ หรือการขอบคุณ ในแบบการกระทำของคุณอะนะ ธาตุดินคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรตรงๆ ถ้าคุณจะทำอะไรอ้อมๆอะ แต่ขอให้การสื่อสารนั้นน่ะ มันชัดเจนความรู้สึกของเขาให้เขา สัมผัสได้หน่อยนะคะว่าคุณเองก็ action กับเขาเหมือนกัน มาดูซิว่าเขารู้สึกยังไงกับธาตุดินคะ ตัวเขารู้สึกยังไงกับธาตุดิน สองดาบ เด็กเหรียญ เขารู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเป็นคนที่อยู่ในสายตาของคุณเลย สองไม้เท้า สิบถ้วย เขากำลังพิจารณามองดูนะว่าเขาเป็นฝ่ายพยายามเข้าหาคุณอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า แล้วคุณเองก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากเขาด้วย แต่เขาเองต่างหากที่พยายามจะยัดเยียดตัวเองเข้ามาในชีวิตคุณนะเนาะ เขาอยากจะเข้ามาทุ่มเทนั่นแหละ เหมือนเสนอตัวเองเข้ามาทุ่มเทหรือเสนอเข้ามาเพื่อมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะ ซึ่งเขาเองไม่สามารถมองเรื่องนี้เป็นเรื่องของการตอบแทนอะไรได้นะ เพราะคุณเองไม่ได้เรียกร้องอะ บางทีเขาก็รู้สึกในใจลึกๆว่าเขาทุ่มเทมากเกินไปหรือเปล่า สุดท้ายแล้วจะเป็นฝ่ายเขาหรือเปล่าที่เสียใจ จริงๆเขา เขาคิดได้ในเรื่องนี้นะคะ แต่เพียงแค่ว่าตัวเขาอะเลือกที่จะทำตามความรู้สึกมากกว่าที่จะทำตามเหตุผลนะ แสดงว่าการมาของเขาคงจะไม่ได้มาเล่นๆน่ะ คงจะเข้ามาจริงจังกับธาตุดินจริงๆอะ อืม แต่ทีเนี้ยมันขึ้นอยู่กับตัวธาตุดินเองว่า เอ่อ คุณนั้นน่ะจะวางเขาไว้ในสถานะแบบไหนในความสัมพันธ์ เขารู้สึกยังไงอีก เขารู้สึกมีความรักให้กับคุณนะ เจ็ดดาบ เจ็ดดาบ สี่ดาบ แต่เป็นความรักที่เขาอะมีให้คุณแน่ๆ แต่เขาไม่รู้ว่าคุณจะมีให้เขาหรือเปล่า สี่ดาบ มันจะเป็นความรักที่เขาจะต้องเจ็บปวดหรือเปล่าเนี่ย เขาจะต้องเหลือพื้นที่ให้กับตัวเองเก็บเอาไว้เผื่อใจรักตัวเองบ้างหรือเปล่า แต่เขาอะจะทุ่มเทไปก่อนนะคะ ส่วนพื้นที่ที่เขาจะเหลือไว้เผื่อใจเอาไว้ก็อาจจะต้องไปพึ่งพาคนรอบข้างเพื่อปลอบเขาไหมเนี่ย เขามีผลต่อใจคุณขนาดนั้นเลยเหรอ? เขามีผลต่อใจ เออ ไม่ใช่ คุณน่ะมีผลต่อใจเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ธาตุดิน ตัวคุณน่ะมีผลต่อใจเขาขนาดนั้นเลยเหรอ? มากนะ Justice มีผลอย่าง อย่างรุนแรง เพราะว่าการเข้ามาของเขาเป็นการเข้ามาแบบตั้งใจรักอะ เขาคาดหวังในความสุขจากธาตุดิน เขาคาดหวังในการตอบสนองจากธาตุดินด้วยอะ เหมือนเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะได้อะไรกลับมาในความสัมพันธ์นี้ การได้อะไรกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้แปลว่าเขาต้องการสิ่งของวัตถุอะไรที่มันจับต้องได้ เขาไม่ได้ต้องการผลประโยชน์ในด้านเงินทอง แต่สิ่งที่เขาต้องการก็คือการตอบรับในความรู้สึกที่ทำให้เขารู้สึกสุขใจ ฮีลใจพลังบวกเท่านั้นเอง เขาต้องการความสุขทางด้านอารมณ์ความรู้สึก ความมั่นคงทางด้านอารมณ์ แล้วเขาต้องการแน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้ถ้าเขาทุ่มเทไปเขาจะปลอดภัยจริงๆ ธาตุดินคุณก็เจอสายเปย์เหมือนกันนะคะ ว่าไป สี่ถ้วย สี่ถ้วยอัศวินดาบ เวลาที่เขาถูกธาตุดินเมิน หรือเวลาที่เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้ตอบสนองทันด้านอารมณ์เขาในแบบที่เขาต้องการ เขาก็รู้สึกเจ็บปวดได้ แบบที่คุณไม่ได้ทำร้ายจิตใจอะไรเขาเลยนะ ความเงียบของธาตุดินนะทำให้เขาเจ็บได้เหมือนกัน เขาจะรู้สึกอึดอัดกับการที่เขาจะต้องคาดเดาอะไรไปเองอะค่ะ ธาตุดินเป็นธาตุที่นิ่งอยู่แล้ว เป็นธาตุที่เงียบอยู่แล้ว แล้วตัวธาตุดินจะเป็นคนที่เก็บอาการเก็บความรู้สึกได้ดี บางทีธาตุดินก็ปากไม่ตรงกับใจนะ ความรู้สึกมากมายนะคะ แต่ไม่ยอมที่จะพูดออกมา หรือถ้าคุณจำเป็นจะต้องพูดออกมา อย่างเช่นบอกรัก คิดถึง หรือคำพูดนั้นน่ะ มันสำคัญจริงๆ ถ้าคุณพูดออกไปแล้ว คุณรู้สึกว่ามันจะต้องมีน้ำหนักแล้ว แล้วอยากจะพูดในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมอะ คุณจะไม่ใช่คนที่เพ้อเจ้อ พร่ำเพ้อพรรณนาหรือดราม่าอะไรมากมายนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมาเช็คความรู้สึกของธาตุดินกันเลยก็แล้วกันเนาะ อ่ะ ลองเช็คความรู้สึกธาตุดินซิว่า ธาตุดินคุณเองอะรู้สึกยังไงกับเขาคะ ตัวคุณเองรู้สึกยังไงกับเขา High Priestess นะ เก็บ เก็บความรู้สึก Justice Death นะคะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาอะ แปดดาบ ห้าดาบ คุณรู้สึกยังไงกับเขาเหรอ ธาตุดินเอาจริงๆไหม ตัวคุณน่ะรู้สึกกับเขามากเหมือนกัน แต่คุณไม่มั่นใจ คุณไม่แน่ใจอะ มันมีไพ่เดท มันมีไพ่ความกลัวเนาะ แปดดาบ ห้าดาบ มันมีไพ่ของความเสียใจเข้ามาด้วยอะ มันเหมือนตอนนี้สิ่งที่ทำให้คุณสับสนก็คือบทเรียนครั้งเก่าป่ะ บทเรียนความสัมพันธ์เก่าๆที่คุณเคยเจอ คุณกลัวว่าคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นการเลือกผิดพลาดของคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณกลัวประสบการณ์ที่มันผิดพลาดกับการเลือกในครั้งนี้มากเลยอะ คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่งเงียบไว้ก่อนนะคะ เลือกที่จะไม่แสดงออกอะไร ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ความรู้สึกหรือคุณไม่มีใจให้เขานะ ธาตุดินนะคุณมีใจให้เขาอะ High Priestess มันก็มาบอกถึงจิตวิญญาณ ความรู้สึกทางด้านจิตวิญญาณที่คุณมีต่อเขานะ คุณแฮปปี้กับการมีเขา แต่ความกลัวมันเยอะกว่า จริงๆ เนี่ยไพ่เดทเนี่ยกลัวมันจะพังอะ คุณก็เลยมองว่าช้าๆได้พร้าเล่มงาม คุณก็เลยอยากเรียนรู้กับความสัมพันธ์เนี้ยอย่างลึกซึ้งก่อนนะคะ เดทแปดดาบเนี่ย เนี่ยมาพูดถึงความกลัว ห้าดาบ กลัว กลัวสูญเสียความสัมพันธ์นี้ไป คุณกลัวว่าถ้าคุณทุ่มเทความรู้สึกไปมาก และถ้าวันหนึ่งคุณจะต้องสูญเสียความรักครั้งนี้ไปอ่ะ คุณไม่ได้อยากรู้สึกเจ็บปวดเหมือนอดีตที่คุณเป็นอีกแล้วอะค่ะ มันเป็นระบบอัตโนมัติที่เราพยายามปกป้องตัวเองอะ แต่บางทีอดีตของคุณน่ะ อาจจะกำลังทำร้ายคนปัจจุบันก็ได้นะ ธาตุดินถ้ามันมากเกินไป ถ้าคุณกลัว คุณกลัว เอ่อ เอาความกลัวจากอดีตอะ มาเป็นตัวตัดสินในปัจจุบันน่ะ คุณอาจจะกำลังทำร้ายนะคะ คนที่เขาไม่เคยทำอะไรคุณเลยก็ได้นะ ฉะนั้นทิ้งความกลัวเอาไว้ตรงนั้นได้ไหม ทิ้งความกลัวเอาไว้ในอดีตนั่นแหละนะคะ แล้วก็ลองมองความสัมพันธ์ปัจจุบันในด้านใหม่ดูนะ คือคนเรากว่าจะเจอรักที่ดีอ่ะ มันอาจจะต้องเจ็บซ้ำไหม ถ้าโชคชะตามันมาแบบนั้นจริงๆ คุณก็หลีกเลี่ยงความเจ็บปวดไม่ได้อยู่ดีนะคะ ถ้าเราต้องการความรักอะนะ เราก็ต้องเรียนรู้กับทุกความสัมพันธ์ อืม ที่เข้ามานั่นแหละ เรารู้ไม่ได้หรอกว่าใครจะทำเราเสียใจ ฉะนั้นธาตุดินคุณอย่าไปคิดเยอะ ถ้ามันจะต้องเจ็บมันก็ต้องเจ็บแหละ ถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากเจ็บปวดกับความรักก็ไม่ต้องมีไง เรามาดูซิ เขากลัวอะไรของเขา เรามาดูความกลัวของธาตุดินไม่ใช่เขาสิ ธาตุดินกลัวอะไรของธาตุดินคะ มาดูไพ่แปดดาบ ชาริออตนะคะ กลัวอะไรคะ สิ่งที่คุณกลัวเหรอ กลัวประสบการณ์ซ้ำ นั่นไง กลัวจะรักเขามากเกินไป คือไหนเห็นปะ คุณ save ตัวเองมากเลย คุณ save ความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยอะ อีกอย่างหนึ่งธาตุดินนะคะ หลังจากที่คุณผิดหวังจากความรักครั้งสุดท้าย ครั้งนั้นมาเนาะ เราก็อาจจะมีปณิธานในตัวเองว่า เฮ้ย เราจะไม่รักใครเท่ากับตัวเราเองอีกแล้วเงี้ย คุณก็เลยเป็นคนที่กอดตัวเองเอาไว้แน่นน่ะ อืม เป็นคนที่รักตัวเองมากจนคนรอบข้างอาจจะมองว่าเราเห็นแก่ตัวก็ไม่เป็นไร คุณไม่ได้แคร์ แล้วทีเนี้ย ที่ผ่านมาคุณรักตัวเองมาดีเสมอนะคะ ทุ่มเทกับตัวเองมาเยอะเหมือนกัน แล้วเวลาที่คุณจะต้องมอบความรักให้ใครอะ ธาตุดินรู้สึกว่ามันต้องแน่ใจจริงๆว่าคนคนนั้นน่ะดีต่อใจเราแล้วแบบเราไว้ใจเขาได้อะค่ะ ถ้าธาตุดินน่ะคุณเลือกที่จะรักแล้ว คุณเองก็หมดใจเหมือนกันนะ คุณก็ให้เขาหมดใจเหมือนกัน นี่คือความเป็นตัวคุณ คือคุณจะไม่สามารถกักความรู้สึกของตัวเองได้อีกเลยอะ ฉะนั้นคุณอาจจะอยากอยากบอกเขาว่าให้เขาว่าใจเย็นๆก่อน ให้เวลาคุณหน่อย อืม ให้เวลาคุณยืนพื้นกับตัวเอง แล้วก็พิจารณาสถานการณ์ แล้วก็ให้คุณแน่ใจในตัวเขาก่อน คือเขาอยากจะพิสูจน์อะไรกับความสัมพันธ์นี้ก็ให้เขาพิสูจน์มา ธาตุดินคุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางแบบไหน เอาความต้องการธาตุดินก่อน เราจะได้รู้ความต้องการของธาตุดินนะคะ ว่าคุณต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหน Magician นะคะ สิบเหรียญมั่นคงอะ ถ้าคุณจะมีคนรัก หรือใครสักคนเข้ามามีบทในชีวิตคุณ คุณก็ต้องการความมั่นคงทางด้านความรู้สึก ทุกๆอย่าง คุณดูทุกองค์ประกอบ Magician สิบเหรียญเนี่ย อยากได้คนที่เข้ามาสร้างร่วมกันได้สร้างเนื้อสร้างตัวไม่เอารัดเอาเปรียบกันน่ะ สร้างครอบครัว มีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน หกถ้วยนะคะ ราชาไม้นะ คุณต้องการการดูแล take care สองเหรียญ และ และตอนเนี้ยคุณกำลังดูพฤติกรรมของเขาอะ หรือการทุ่มเทของเขาว่าเขาจะสม่ำเสมอกับเราไหม คุณเป็นคนดูอะไรในแบบใช้เวลานะ แล้วก็ดูความสม่ำเสมอตั้งแต่แรก ความสัมพันธ์คุณมองว่าคุณจะไม่มีวันติดกระดุมเม็ดแรกให้มันผิดอีกแล้ว ถ้ามันผิดเม็ดแรกมันจะผิดทั้งหมดเลย อืม ฉะนั้นน่ะ คุณ ตัวคุณเองก็บรรจงเหมือนกัน เหมือนกับบรรจงสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มันดี แต่คุณจะนิ่งกว่ามั่นคงกว่า คุณจะเป็นคนที่ไม่แสดง แสดง ไม่แสดงออกความรู้สึกอะไรออกมาทั้งหมดนะคะ แต่ถ้าคุณจำเป็นจะต้องแสดงออก คือสิ่งนั้นน่ะ มันจะต้องยิ่งใหญ่อลังการมากเลย เวลาที่คุณแสดงออกความรักให้กับใครสักคนหนึ่งอะ คุณอาจจะไม่บ่อยนะ ไม่ถี่ แต่ถ้าแสดงออกมาคือครั้งเดียวมันจะเป็นความชัดเจนอะ คือเป็นความอลังการนะคะ ถ้ามีเซอร์ไพรส์คุณก็เซอร์ไพรส์เขาอลังการเหมือนกัน จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ คุณไม่ชอบความสัมพันธ์แบบโรแมนติกมากนะ ธาตุดินจะชอบความสัมพันธ์แบบหนักแน่นมั่นคง จริงจัง ประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้มากกว่า คือมีเป้าหมายในชีวิตร่วมกันอะไรทำนองนี้มากกว่า คุณมองว่ามันเป็นตัวการันตีมากกว่าที่พูดพร่ำเพรื่อเนาะ หรือพูด พูดในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย คือคำพูดใหญ่มันจะสำคัญเท่ากับการกระทำ คุณมองแบบนั้น อะมาดูตัวเขากันบ้างนะคะ มาดูตัวเขากันบ้างว่า เขาอยากให้คุณเป็นยังไงในอนาคตของเขา เขามองคุณเป็นยังไงในอนาคตของเขาธาตุดิน สองถ้วย โอ้โห ไพ่แบบคู่ชีวิตมาเลยนะ เขาก็มองคุณเป็นคู่ชีวิตสิ แฮงแมนนะคะ ล็อกมงไหมเนี่ย เหมือนจะล็อกมงไว้แล้วด้วย Lover เขาเชื่อนะเนี่ย เขาเชื่อความรักในรูปแบบอดีตชาติเลย อยากดูแล อยาก take care อยากปกป้อง เปรียบเสมือนพ่อแม่อีกคนนึง <chuckles> ประมาณนั้นเลย เออ คือเขา เขาจะมีความเป็นพ่อเป็นแม่สูงด้วยนะ ก็คือครอบอาณาจักรดีกว่า เรียกว่าครอบอาณาจักรใน ในการเป็นครอบครัว เป็นคู่ชีวิตอะ แล้วก็มีไพ่สามไม้เขาก็มองกับคุณไกล แล้วเขาก็มองว่าคุณอาจจะเป็นความรักครั้งสุดท้ายแล้วเหมือนกันที่เขาจะยอมทุ่มเทออกไปทั้งหมด นะคะ คือคุณอาจจะเป็นตัวตัดสินในชีวิตความรักของเขาไปเลย เขาเอาเป็นตัววัดไปเลยอะ เหมือนคนคนนี้ถ้าได้รักแล้วเขาก็ไม่เผื่อใจเหมือนกันนะ ดูจากไพ่เขาก็ไม่ไม่ไม่เผื่อใจเหมือนกันนะเนี่ย แต่คือธาตุดินคุณยังมีการเผื่อไว้ไง เพราะว่าคุณอาจจะเจ็บหนักในแบบที่เขาอาจจะเข้าใจคุณไม่ได้อะ อาจจะเข้าไม่ถึงคุณในอดีตที่คุณผ่านมานะคะ ซึ่งตัวเขาก็อาจจะมีอดีตเหมือนกัน แต่คือจะบอกไงทุกคนมีความเจ็บไม่เหมือนกันเนาะ อ่า คือธาตุดินคุณอาจจะเคยเจ็บมาในแบบที่คุณเองจำเป็นจะต้องระวังตัว อืม ก็ขออภัยด้วย ธาตุดินก็อยากจะบอกว่าขออภัยด้วยที่ดูนิ่งจนเกินไป ที่ทำให้คุณคาดเดาอะไรไม่ได้ นะคะ แต่ในใจลึกๆอะคุณโฟกัสที่เขาแล้วล่ะ แล้วเขาจะรู้ไหมถ้าคุณไม่พูดเนี่ย พูดผ่านไพ่หรอ บางอย่างคุณอาจจะต้องสื่อสารหรือพูดให้เขารับรู้มาบ้างนะ ถึงแม้ว่า อ่ะโอเค คุณเป็นเป็นคนที่ไม่ชอบพูดอะไรตรงๆในเรื่องนี้นะคะ อย่างน้อยคุณต้องแสดงออกให้เขาเข้าใจ เขาเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายไวต่อความรู้สึก ไวต่อการกระทำมากๆเลยอะ คนคนนี้ เขาอะไม่ได้มาเล่นนะ เขาเขามาแบบ รักคุณจริงๆเลย เขาจะแสดงให้เห็นเลยว่าการที่คุณน่ะมีเขาเป็นคู่ชีวิตคุณเป็นคนที่โชคดีมากขนาดไหน เขาต้องการให้คุณน่ะภูมิใจในตัวเขาด้วยที่คุณมีเขาเป็นแฟนเป็นเอ่อมีเขาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย มีไพ่ Wheel of Fortune คือสื่อถึงความโชคดีอารมณ์ประมาณว่า เธอจะหาใครสักกี่คนมาเปรียบเทียบกับฉัน ก็ไม่มีใครดีเท่าฉันประมาณเนี้ยเขาอาจจะมีการเอ่อหลงตัวเองหน่อยๆนะเอออาจจะมีการหลงตัวเองหน่อยๆมันคือความมั่นใจอะที่เขาที่เขามั่นมั่นใจในตัวเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้อะโอเคไหมล่ะนี่ไงนั่นไงพูดไม่ทันขาดคำไพ่ Hierophant เข้ามา เขาเชื่อเขาเชื่อมั่นในตัวเองนะว่าเขาสามารถรับผิดชอบแล้วก็ปฏิบัติดีกับคุณได้อะ เขาพยายามจะไม่หลุด ไม่หลุดข้อเสียที่เขามี มาใช้กับคุณ เขาจะดึงแต่สิ่งดีๆมาใช้กับคุณหรือปฏิบัติกับคุณดี ที่เขาจะทำได้ถึงแม้เขาจะมีด้านมืดมีด้านอะไรที่มันเป็นความไม่น่ารักของเขาอะเขาก็พยายามที่จะลดลงมาเพื่อไม่ให้มันกระแทกความรู้สึกของคุณจนพังอะค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะเก็บสิ่งที่ เขารู้ตัวเองว่าเขามีมุมไม่น่ารักด้านไหนอะเขาจะพยายามไม่แสดงออกมาให้คุณเห็นเลย นะคะ หลังจากนี้เขาจะ take action ยังไงกับธาตุดิน หลังจากนี้ค่ะเขาจะ take action ยังไงกับธาตุดินเอ่ยมาดูซิ take action ยังไงกับธาตุดินคะ อัศวินไม้ มีการเข้าหาด้วยนะ สามเหรียญ ห้าไม้เท้า เขาจะ action ยังไงกับคุณน่ะ เขาพยายามจะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย มีการทุ่มเทใส่ใจดูแล take care ด้วยนะเนี่ย อ่า ราชินีเหรียญหกเหรียญหมายถึงการให้การดูแลเลยอะ เขาจะดูแลให้ เอ่อ ดูแลคุณจนถึงที่สุดนั่นแหละ เขาอาจจะแบบไม่ได้ยอมให้คุณลำบากอะไรเลย หรือเวลาที่คุณแบบเดือดร้อนมีปัญหาอะไร คนคนนี้จะเข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาในสิ่งที่คุณมีความรุงรังในชีวิตอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะจะพาคุณเติบโตนะ ธาตุดิน อืม การ action ของเขาช่วงนี้จะคลั่งรักคุณมาก จะมีการทุ่มเท มีการให้ มีความพยายามจะให้อยู่นั่นน่ะนะคะ มอบความหวังดีให้คุณ เอาเป็นว่าคุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ทำให้คุณมีคุณค่าในตัวเองมาก คือเขาทำให้เรารู้สึกแบบนั้นเลย ในแบบที่คุณไม่ได้จากใครมาก่อน อืม ก็จะมีเขาที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบนี้จริงๆนะธาตุดิน ดูการให้ของเขาหน่อย สายทุ่มเทนะเนี่ย โอ้โห ทุ่มเทแบบไม่เหลืออะไรเลยไหม ไม่เผื่อใจเอาไว้เลยไหมเนี่ย อ่า เก้าไม้เท้า เหมือนเขาไม่ ไม่ค่อยคิดใน ในเรื่องของอนาคตเนาะว่าเขาจะเปย์หมดไปเท่าไหร่ คือเหมือนการให้ของเขามันเป็นการให้ที่เขา เขามองว่าเขาเต็มใจที่จะทำแบบนั้นน่ะ เอาเป็นว่าเขาให้ในแบบที่เขาก็ไม่เดือดร้อนตัวเขาเองหรอก ดูแล้วอะ เขาก็เปย์ในแบบที่เหมาะสมที่เขารู้สึกว่ามันจะเป็นการดูแลคุณได้ในระยะยาวอะนะ มันเป็นการให้เรื่อยๆ อาจจะไม่ได้เป็นการเปย์แบบเงินทองอะไร มันอาจจะไม่ใช่ความหวือหวาก็ได้ แต่มันเรื่อยๆ ความสม่ำเสมอ คุณอยากจะเห็นความสม่ำเสมอ เขาก็ทำให้คุณเห็นอยู่นะคะ อ่ะ มาดูบทสรุป บทสรุปหกไม้ หกไม้ราชินีไม้นะคะ หนึ่งดาบ คุณกับเขาเหรอ ห้าเหรียญ แล้วก็มีไพ่สิบดาบ บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเหรอเนี่ย เฮ้ย Temperance นะคะ เอาจริงๆนะ เขาน่าจะต้องเป็นฝ่ายเหนื่อยอะ ธาตุดินมากๆ มันมีไพ่ของความเหนื่อย การทุ่มเทความคาดหวังที่มันเยอะมากๆเลย คุณกับเขาความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอะ มันจะมีความกดดันอะไรเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยธาตุดิน ตัวคุณเองอาจจะพยายามหนีความกดดันหรือความคาดหวังของเขาที่มันเยอะเกินไป ซึ่งเราต้องคุยกันนะ ไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์นี้ไปต่อไม่ได้นะ แต่คุณต้องพูดในบริบทถึงความคาดหวังของกันและกันด้วย ว่ามันมีมากน้อยกันแค่ไหน อย่าเอาความคาดหวังมาสร้างเป็นความกดดัน มันจะทำให้ความสัมพันธ์ไปไม่รอด อืม อันนี้ไพ่พูดตรงๆ ถ้าคาดหวังเยอะ และอีกคนถูกกดดันปุ๊บ ยังไงก็พัง ยังไงก็พังแน่นอน ฉะนั้นเราต้องคุยกันตั้งแต่แรกนะคะ ก็อย่างที่บอกไปติดกระดุมเม็ดแรกผิดมันผิดหมดเลย ฉะนั้นอะไรก็ตามที่ มันไม่เคลียร์ไม่ clean มันต้องคุยกัน ซึ่งตัวธาตุดินเองคุณก็อย่าเอาแต่นิ่งนะ คุณเองก็ต้องให้ความร่วมมือสื่อสาร action กับเขาด้วยนะคะ ถ้าคุณติดอยู่กับความกลัวแล้วคุณก็เงียบไปอ่ะ มันไม่พัฒนา คุณก็จะติดกับความรู้สึกอยู่อย่างนั้นน่ะ มันจะทำให้ตัวเราอ่ะไม่ยอมรับการกระทำของอีกคนนึงอ่ะ ทั้งๆที่เราก็เห็นแล้วว่าเราควรที่จะต้องรู้สึกอะไรบ้างปะ โอเคนะ ฝากไว้ตรงนี้ มาดูราศีที่เกี่ยวข้อง มีชาวธนูนะคะ มีชาวพฤษภ มีชาวมิถุน มีชาวมีน มีชาวกรกฎนะคะ มีชาวพิจิก มีชาวมังกร มีชาวตุล มีชาวเมษนะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีธาตุอะไรก็ได้ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย